จากเหตุการณ์เมื่อวานนะคะที่เกิดเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีต้องบอกว่าเกิดความเสียหายค่ะเพราะว่าส่งผลให้เฮ็ดให้บ้านนะคะรวมถึงทรัพย์สินของหลายครอบครัวเลยค่ะเกิดความเสียหายและก็หลากหลายหลังคาเรือนเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะเกิดเหตุวาตภัยนะคะหรือว่าพายุฤดูร้อนถล่มค่ะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีความเสียหายนะคะเกิดขึ้นห้าอำเภอแปดตำบลสิบหกหมู่บ้านโดยบ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า สามสิบแปด หลังคาเรือนมีสวนเงาะสองสวนค่ะสวนทุเรียนสองสวนสวนยางพาราหนึ่งสวนโดยเฉพาะในพื้นที่เขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีได้รับความเสียหายสองตำบลสองหมู่บ้านความเสียหายสองหลังนะคะนั่นก็คือทางเทศบาลเมืองแจละแม่หมู่แปดจำนวนหนึ่งหลังแล้วก็มีในส่วนของทางเทศบาลตำบลขามใหญ่หมู่สิบอีกจำนวนหนึ่งหลังส่วนในพื้นที่ของอำเภอเดชอุดมค่ะจำนวนหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งครัวเรือนนั่นก็คือตำบลหน้าซวงหมู่แปดเสียหายจำนวนหนึ่งหลังและมีทางอำเภอน้ำยืนนะคะเสียหายสองตำบลห้าหมู่บ้านสวนเงาะสองสวนสวนทุเรียนสองสวนสวนยางพาราหนึ่งสวนบ้านเรือนได้รับความเสียหายหนึ่งหลังค่ะที่ตำบลบุเปื่อยแล้วก็มีทางหมู่สองหมู่หกมีสวนเงาะเสียหายสองส่วนหมู่สี่สวนยางพาราเสียหายหนึ่งส่วนสวนทุเรียนหนึ่งส่วนแล้วก็หมู่หกนะคะสวนทุเรียนเสียหายหนึ่งส่วนเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะถัดไปที่ตำบล เกาขามนะคะหมู่หนึ่งบ้านเรือนเสียหายหนึ่งหลังอำเภอวารินชำราบสองตำบลเจ็ดหมู่บ้านเสียหายสามสิบสามหลัง มีทางตำบลคำน้ำแสบบ้านทาของเล็กหมู่ที่หนึ่งจำนวนสามหลังบ้านคำนั่งรวยหมู่ที่สามจำนวนแปดหลังตำบลหนองกินเพนจำนวนสี่หมู่บ้านเสียหายสิบเจ็ดหลังแล้วก็มีทางหมู่สามนะคะเสียหายหนึ่งหลังหมู่สี่เสียหาย สิบหลังหมู่หกเสียหายหนึ่งหลังแล้วก็หมู่เจ็ดเสียหายห้าหลังซึ่งความเสียหายตรงนี้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีขยายวงกว้างค่ะไปหอดอำเภอนาเยียหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านเสียหายหนึ่งหลังและก็มีตำบลนาดีหมู่แปดเสียหายจำนวนหนึ่งหลังทั้งนี้เองอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่คณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครจิตอาสาปฏิบัติการในความร่วมมือในเบื้องต้นแล้วก็มีการเร่งสำรวจความเสียหายและก็ซอยเหลือพี่น้องประชาชนตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนั่นเองค่ะโอ้